สถาบันการเงินระดับโลก เริ่มเคลื่อนไหวครั้งใหญ่กำลังกดดันธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ขณะที่โลกการเงินก็กำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เข้าสู่ยุคสินทรัพย์ดิจิทัลเต็มตัวแล้ว ก่อนอื่น กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Coin101 กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวล่าสุดครับ
ค่ะ ความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตาเลยก็คือ BlackRock ค่ะ ที่ออกมาเรียกร้องให้ธนาคารกลางสหรัฐ ปรับลดอัตราดอกเบี้ย การที่สถาบันใหญ่อย่าง BlackRock ส่งเสียงตอนนี้ ก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากนะคะ สะท้อนมุมมองว่าการลดดอกเบี้ยเป็นเรื่องจำเป็นแล้ว แม้เศรษฐกิจบางส่วนจะยังดูแข็งแรงอยู่ก็ตาม
ครับ ท่าทีของสถาบันการเงินใหญ่ ๆ นี้เปลี่ยนไปชัดเจนเลย JP Morgan เองก็เริ่มมอง stable coins กับเรื่อง tokenization ในเชิงบวกมากขึ้น แสดงว่าการยอมรับเทคโนโลยีบล็อกเชนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริง
เศรษฐกิจสหรัฐชุดใหญ่รอประกาศอยู่ ทั้งตัวเลขการเปิดรับสมัครงาน JOLTS ตัวเลข GDP ไตรมาสล่าสุด แล้วก็เรื่องสำคัญสุดคือการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยของเฟดวันพุธนี้ พร้อมกับการแถลงการ
ๆ ครับ รวมถึงดัชนี PCE ที่เฟดใช้ติดตามเงินเฟ้อด้วย
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้จะส่งผลต่อความผันผวนของตลาดแน่นอนค่ะ
พอหันมาดูตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเอง มูลค่าตลาดรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 3.88 ล้านล้านดอลลาร์ ปริมาณการซื้อขาย 24 ชั่วโมง แตะ 122 พันล้านดอลลาร์ สัญญาณที่ดีคือ Bitcoin Dominance ที่ลดลงมาแถว 60%เปิดทางให้ Altcoins ได้บ้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็กระแสเงินทุนไหลเข้า ETF ยังเป็นปัจจัยหนุนสำคัญ Bitcoin ETF ก็ยังมีเงินไหลเข้าสุทธิอยู่ แต่ที่เด่นมาก ๆ เลยในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ Ethereum ETF ค่ะ มีเม็ดเงินไหลเข้าต่อเนื่องมากกว่าพันล้านดอลลาร์เลย แสดงถึงความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งมาก ๆ ใน Ethereum นะคะ
ครับ ถ้าพูดถึงเหรียญเฉพาะตัวอย่าง XRP ก็มี 2 ด้านที่ต้องดู ด้านหนึ่งคือความกังวลเรื่องคริสลาร์สันผู้ร่วมก่อตั้งที่ยังถือ XRP เยอะมาก มูลค่าราว 8.8 พันล้านดอลลาร์ อันนี้ก็สร้างแรงกดดันต่อราคา
ค่ะ แต่อีกด้านการยอมรับจากสถาบันก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ อย่าง Ripple เข้าซื้อกิจการ Hidden Road ความร่วมมือกับ Bank of America
แล้วก็มีหลายบริษัทที่ยื่นขอตั้ง XRP ETF แล้วด้วย
ในเชิงเทคนิค XRP มีแนวรับสำคัญแถวๆ 3 ดอลลาร์ค่ะ หากราคาลงมาต่ำกว่านี้ก็ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าผ่านแนวต้าน 3.30 ดอลลาร์ไปได้ ก็จะเป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
ทีนี้มาดูกันที่ SUI บ้าง ตัวนี้จุดเด่นคือเทคโนโลยีพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาก ความสามารถในการประมวลผลหรือ TPS สูงสุดถึง 297,000
แล้วเวลาในการยืนยันธุรกรรมก็เร็วมาก แค่ 390 มิลลิมิลลิศาสตร์เองค่ะ เกิดจากการประมวลผลแบบขนานทำให้รองรับการใช้งานเยอะ ๆ ได้ดี
ครับ การเติบโตก็เห็นชัด โดยเฉพาะในวงการเกม มีการเปิดตัว Sui Play แล้วก็มีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับโปเกมอนด้วย
ปริมาณการโอน stablecoin บนเครือข่ายก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง นอกจากนี้ Grayscale ก็เปิดตัว Sui Trust เป็นทางเลือกให้นักลงทุนสถาบันแล้วด้วยค่ะ
ด้านกราฟราคาซุยกำลังแสดงรูปแบบที่เรียกว่า Cup Formation หรือรูปแบบถ้วย ซึ่งเป็นสัญญาณเทคนิคที่บ่งชี้โอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นต่อ หลังจากการพักฐาน แนวต้านสำคัญอยู่ที่ 4.10 ดอลลาร์ และจุดสูงสุดเดิมที่ 5.38 ดอลลาร์ครับ
ส่วน Ethereum สัญญาณยังคงดูดีค่ะ กระแสเงินไหลเข้า ETF ที่แข็งแกร่ง บวกกับรูปแบบเทคนิค Bull Flag ซึ่งเป็นรูปแบบต่อเนื่องขาขึ้น กำลังชี้ไปที่โอกาสที่ราคาจะกลับไปทดสอบระดับ 4,000 ดอลลาร์ และเป้าหมายถัดไปที่จุดสูงสุดตลอดกาลเดิม แถวๆ 4,900 ดอลลาร์ค่ะ
การเคลื่อนไหวของ Ethereum นี่สำคัญไม่ใช่แค่ตัวมันเอง แต่ยังเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ในการเข้าสู่เฟส 3 ของสิ่งที่เรียกว่า Altcoin Season
ใช่ค่ะ ซึ่งปกติแล้วช่วงนี้จะเป็นเวลาที่เหรียญ altcoins ขนาดใหญ่หรือ large cap มักจะปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อีกปัจจัยที่น่าจะส่งผลบวกต่อสภาพคล่องในตลาด ก็คือการที่ FTX ได้รับอนุมัติให้เริ่มกระบวนการคืนเงินแก่ผู้เสียหายรอบใหม่ มูลค่าประมาณ 1.9 พันล้านดอลลาร์
เม็ดเงินส่วนนี้น่าจะไหลกลับเข้ามาในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลได้ค่ะ
มีมุมมองที่น่าสนใจด้วยนะครับว่า วัฏจักรตลาดกระทิง ตลาดหมีที่เคยรุนแรงแบบเดิมๆเนี่ย มันกำลังเปลี่ยนไป อาจจะกลายเป็นรูปแบบการเติบโตที่ค่อยเป็นค่อยไปและยั่งยืนมากขึ้น
ส่วนหนึ่งก็เพราะการเข้ามาของ Spot ETFs และการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้นของนักลงทุนสถาบันนี่แหละค่ะ
ครับ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้โครงสร้างตลาดมันต่างไปจากเดิม ส่งผลต่อพฤติกรรมราคาในระยะยาว
ถูกต้องเลยค่ะ
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับ ติดตามเรื่องราวและความเคลื่อนไหวสำคัญในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลได้ที่ช่อง Coin101 นะครับ